นิทานเรื่องวิริยะอุปบารมี การบำเพ็ญบุญกุศลของพระเจ้าศรีลวมหาราช ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในพระนครพาราณสีแคว้นกาสี พระโพธิสัตว์เป็น ศรีลวกุมาร เมื่อพระชนกเสด็จสวรรคตแล้ว ได้เสวยราชสมบัติสืบต่อมา มีพระนามว่า พระเจ้าศรีลวมหาราช ท้าวเธอทรงเป็นธรรมราชาโปรดสร้างโรงทานหกแห่ง ที่ประตูพระนครสี่ทิศ กับที่กลางพระนครและประตูพระบรมมหาราชวัง โปรดให้แจกทานแก่คนกำพร้าอนาถา และคนพิการทุกทั่วหน้า ส่วนพระองค์ทรงรักษาอุโบสถศีลทุกวันอุโบสถ ทรงมีพระขันติ เมตตา และกรุณา ทรงปรารถนาให้สรรพสัตว์ได้รับความแช่มชื่น ประหนึ่งให้พระโอรสประทับอยู่บนพระเพลา ฉะนั้น ทรงครองราชสมบัติโดยธรรมสม่ำเสมอไม่บกพร่อง พสกนิกรอยู่ดีมีสุขทั่วกัน มีอมาตย์คนหนึ่งประพฤติการละลาบละล้วง ถึงภายในพระราชฐานฝ่ายใน จึงถูกเนรเทศไปจากแว่นแคว้น ไปรับราชการในพระเจ้าโกศล ผลที่สุด ได้เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยในพระเจ้าโกศล ยุแย่ให้พระเจ้าโกศลกรีธาทัพมาประชิดพระนครพาราณสี พระเจ้ากรุงพาราณสีมีนักรบที่แกล้วกล้าสามารถมาก แต่พระองค์ก็ไม่สู้รบ เพราะไม่ต้องการให้ประชาชนลำบาก เชิญให้ยึดครองราชสมบัติตามปรารถนา พระเจ้าโกศลเสด็จยาตราทัพเข้าประทับในท้องพระโรง ตรัสสั่งให้ทหารจับพระเจ้าศรีลวราช พร้อมด้วยสุรโยธา รับสั่งให้มัดมือ เอามือไพล่หลัง แล้วเชิญไปยังป่าช้าผีดิบ จับบุคคลเหล่านั้นลงฝังดินเพียงคอ เอาดินกลบ พันมือพันไม้ไม่ให้ยกขึ้นได้ ให้พวกหมาป่าพากันมากัดกินเป็นอาหาร พระเจ้าศรีลวราชมิได้ทรงอาฆาตแค้นแก่โจรนั้นเลย ถึงสุรโยธาก็ไม่ได้อาฆาตเช่นกัน พากันเจริญเมตตาตามพระบรมราโชวาททุกคน ฝูงสุนัขจิ้งจอกพากันวิ่งมา เพื่อจะกินเนื้อคน พระเจ้าศรีลวราชกับสุรโยธา ต่างพากันส่งเสียงโห่ร้อง ฝูงสุนัขจิ้งจอกกลัว พากันหนีไปแล้วกลับมาอีก เป็นอย่างนี้ถึงสามครั้ง สุนัขจิ้งจอกจ่าฝูงตรงเข้ามาหาพระเจ้าศรีลวราช นอกนั้นก็กรูกันเข้าหาสุรโยธา พอมันกระโดดเข้างับพระศอ ทรงกดด้วยพระหนุอย่างแน่น ปานดังเอาหินก้อนใหญ่ทับมันไว้ มันจึงร้องดังสนั่นหวั่นไหวทั่วบริเวณป่าช้า สุนัขจิ้งจอกบริวารได้ยินเสียงนั้น ต่างก็พากันหนีไปหมด ส่วนตัวที่พระเจ้าอยู่หัวกดไว้แน่นนั้นดิ้นรน ทำให้ดินที่กลบไว้นั้นสลายตัวได้ มันกลัวตายจึงเอาเท้าทั้งสี่ตะกุยดินแน่นๆที่กลบพระองค์ไว้ พอดินหลวมก็ทรงปล่อยไป ขยื่นพระหัตถ์ออกได้ ถอนพระองค์จากหลุม ทรงช่วยทหารทั้งหมดออกมา แล้วทรงประทับอยู่ที่ป่าช้าผีดิบนั้น ประชาชนพากันเอาศพไปทิ้งที่ป่าช้า มียักษ์อยู่สองตนไม่อาจแบ่งกันได้ วิวาทกัน พากันไปเฝ้าพระเจ้าศรีลวราช กราบทูลให้ทรงแบ่งซากศพให้ พระองค์ตรัสว่า เราจะช่วยแบ่งให้เจ้าทั้งสอง แต่ตัวเราสกปรก เปลอะเปื้อนอยู่ เราอยากจะอาบน้ำเสียก่อน ยักษ์ทั้งสองตนก็ไปเอาน้ำที่อบไว้ เพื่อโจรราชมาถวายให้สงฆ์ แล้วไปนำผ้าสาตกะ ที่เขาจัดไว้สำหรับพระเจ้าโกศลได้ทรงมาถวาย ไปนำเอาฝอยสุคนธชาติ ซึ่งปรุงด้วยคันธชาติห้าชนิด มาถวายให้ทรงลูบไล้ นำดอกไม้หอมที่เขาจัดไว้สำหรับพระเจ้าโกศลมาถวายให้ทรงประดับ นำพระสุธารสที่เขาจัดไว้ถวายพระเจ้าโกศลมาถวาย พระเจ้าศรีลวราชเสด็จลงสงพระวรกาย แต่งพระองค์เรียบร้อยแล้วเสวยพระกยาหาร ยักษ์ไปนำน้ำที่ดื่มที่เขาจัดอบ ไว้ถวายพระเจ้าโกศลราชมาถวายให้เสวย นำเอาพระศรี ในวงเล็บหมากพลูที่ปรุงด้วยคันธชาติห้าอย่างมาถวาย มีรับสั่งให้เอาพระขันชัยศรี ซึ่งอยู่ที่หลังที่บรรทมพระเจ้าโกศลมาให้ พระเจ้าศรีลวราชเอาพระขันนั้นมาทรงตัดแบ่งมนุษย์นั้นออกเป็นสองซี่ แล้วพระราชทานแก่ยักษ์ทั้งสองนั้น รับสั่งให้ยักษ์พาไปยังห้องบรรทมของพระเจ้าโกศลราช และพาหมู่ทวยหารไปยังห้องของตน พระเจ้าโกศลราชบรรทมหลับอยู่ณพระแท่นพระเจ้าศรีลวราช พระเจ้าศรีลวราชทรงชี้พระขรรค์ลงที่พระอุระ พระเจ้าโกศลทรงตกพระทัย สะดุ้งตื่นจากบรรทม ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าศรีลวราช ทรงลุกขึ้นสำรวมพระสติสัมปชัญญะ ทูลถามว่า ขอเดชะ ยามดึกสงัดเช่นนี้ พระราชวังก็ปิดหมด ทั้งที่ทหารยามเฝ้ารักษาทุกแห่งหนอย่างกวดขัน พระองค์เสด็จเข้ามาได้อย่างไรกัน พระเจ้าศรีลวราชตรัสเล่าถวายโดยตลอดตามที่พระองค์ทรงประสบมา พระเจ้าโกศลราชทรงสดับและสลดพระทัย ทูลว่าขอเดชะ หม่อมฉันเป็นคนแท้ๆ ไม่ได้ทราบคุณสมบัติของฝ่าพระบาทเลย แต่พวกยักษ์ใจดำอำมหิต ซึ่งเป็นพวกกินเนื้อมนุษย์แท้ๆ ยังรู้คุณสมบัติของฝ่าพระบาท ตรัสพลางต่างพระองค์ก็ทรงจรดพระขรรค์ ทำสัจจะปฏิญาณแก่กันและกัน พระเจ้าโกศลราชทูลขออภัยโทษ แล้วเชิญเสด็จประทับบนพระแท่นดังเดิม ฝ่ายพระองค์ก็ลดลงอย่างพระแท่นน้อย พอรุ่งเช้าก็ให้คนนำกลองมาตีป่าวประกาศทั่วพระนคร โปรดให้พระบรมวงศานุวงศ์เสนามาตย์ ราชปุโรหิต ประชุมพร้อมกัน ตรัสสรรเสริญพระบารมีธรรม ที่มีพระเจ้าศรีลวราช ปานดั่งชูดวงจันทร์ให้ปรากฏ ตรัสขอขมาโทษท่ามกลางบริษัท แล้วเวนคืนราชสมบัติให้ครอบครองตามเดิม ทรงรับคุ้มครองป้องกันภัยพิบัติอันจะเกิดมีทุกประการ โปรดให้ลงพระอาญาแก่อมาตย์ผู้ส่อเสียด แล้วญาตราทัพกลับพระนครของพระองค์ ฝ่ายพระเจ้าศรีรวราชประทับณราชบัลลังก์ ภายใต้นพดลมหาเศวตฉัตร ทอดพระเนตรเห็นราชสมบัติแล้ว ทรงดำริว่าสมบัติอันมโหฬารนี้ เราได้คืนพร้อมทั้งชีวิตและสุรโยธาประมาณพันคน โดยไม่ต้องเสียอะไรแม้สักอย่างเดียว ด้วยกำลังของความเพียรเท่านั้น เราจึงได้คืนมาหมด บุคคลไม่ควรสิ้นหวังเสียเลย ควรทำความเพียรเรื่อยไป เพราะผู้ที่ประกอบความเพียร ย่อมประสบความสำเร็จเป็นผลเห็นป่านนี้ แล้วตรัสพระอุทานว่า อาสึสเทวปุริโส นานิพินทยะบัณฑิโต ปัสสามิโวหังอัตตนังยัตถาอิจฉิงอะหัง บุรุษผู้เป็นบัณฑิตยังมีหวังอยู่ ไม่ควรเบื่อหน่ายท้อแท้ ให้เห็นตนเองว่า ปรารถนาอย่างใด ก็ได้อย่างนั้น พระเจ้าศรีลวราชโพธิสัตว์ตรัสย้ำว่า ท่านทั้งหลาย ธรรมดาผลแห่งความเพียรของท่านผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ทรงบำเพ็ญกุศลตลอดจนพระชนชีพ และเสด็จสู่ครรภ์ตามบุญของพระองค์ด้วยประการฉะนี้ ความเพียรที่พระเจ้าศรีรวราชทรงบำเพ็ญนั้น จัดเป็นวิริยะอุปบารมี ฉะนี้แล